มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นของอินเทอร์เน็ตในช่วง 5 วันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปลายเดือนพฤศจิกายน 2565 รวมไปถึงต้นเดือน ธันวาคม 2565 นะครับ กับช่วงระยะเวลา 28 พฤศจิกายน 29 พฤศจิกายน แล้วก็1 3 ไม่ใช่ 28 29 พฤศจิกายน 30 พฤศจิกายน 1 ธันวาคม 2 ธันวาคม 3 ธันวาคม 2565 ทั้ง ดีแทค แล้วก็ ทรูมูฟ นะครับ กับแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว 30 เมกะบิต per sec นะครับ แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วย เรามาดูของ ดีแทค กันก่อนนะครับ ดีแทค เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิม อันนี้สามารถที่จะสมัครได้เลยนะครับ กับ ดีแทค Flash Sale สุดคุ้ม ทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ ไม่มีรหัสในการกดนะครับ ดีแทค กับ ทรูมูฟ ไม่มีรหัสในการกดจะต้องติดต่อผ่านร้านค้าเท่านั้น 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยที่เป็นตัวแทนของ ดีแทค แล้วก็ที่เป็นตัวแทนของ ทรูมูฟ คุณผู้ชมสามารถที่จะเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็ขอสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลยในราคาแบบสุดคุ้ม 30 เมก 30 วันแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยในราคาเพียงแค่ 200 บาทเท่านั้น ดีแทค เบอร์ใหม่ เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิม สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเบอร์เก่าเนี่ยหรือจะเป็นเบอร์ย้ายค่ายเบอร์เดิมมานะครับ คุณผู้ชมเนี่ยจะต้อง มีค่าบริการอีก 100 บาทนะครับ ค่าบริการ 100 บาท หรือแล้วก็บวกกับค่าเน็ตอีก 200 บาท รวมเป็น 300 บาท ในการติดต่อกับร้านค้า ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดให้กับคุณผู้ชมได้ทราบ ซึ่งเขาสามารถที่จะทำเบอร์เก่า แล้วก็ทำเบอร์ที่เป็นย้ายค่ายเบอร์เดิมได้ หรือคุณผู้ชมไปเปิดเบอร์มานะครับ แล้วก็มาให้กับทางร้านสมัครให้ก็ได้ ค่าบริการก็ 100 บาทเช่นกันนะครับ ซิมนะครับ ซิมนี้เป็นซิมจากร้านลูกตู้ทั่วๆไปนะครับ ซิมที่ซื้อจากเซเว่นเนี่ยมันมาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับ ย้ำว่าจะต้องเป็นซิมจากร้านลูกตู้ทั่วๆไปเท่านั้น มันคนละกลุ่มกันนะครับ กลุ่มเซเว่นกับกลุ่มร้านลูกตู้ทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้อง แยกรายละเอียดนิดนึงนะครับ แล้วก็การโทรฟรีโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาทีวางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงตลอด 30 วันของแพ็กเกจนะครับโปรโมชั่นตัวนี้สามารถที่จะสมัครได้จนถึงวันที่ 3 นะครับ เหมือนที่บอกไปข้างต้นว่า 3 ธันวาคม 2565 คือวันสุดท้ายของโปรโมชั่นในรอบนี้ในล็อตนี้นะครับ ระยะเวลาเพียงแค่ 5 วันเท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูของ ทรูมูฟ ทรูมูฟ ที่เป็นเบอร์ใหม่อย่างเดียวนะครับ ทรูมูฟ เป็นเบอร์ใหม่อย่างเดียว เบอร์เก่าทำไม่ได้ เบอร์เก่าเนี่ยมันจะมีรหัสอยู่นะครับ รหัสที่เป็นแต่ว่าเน็ตมันอยู่ที่ประมาณ 260 บาทรวมภาษี แต่ถ้าเป็นเบอร์ใหม่เนี่ยก็คือจ่าย 200 บาทถ้วน นะครับสำหรับ ทรูมูฟ เปิดเบอร์ใหม่ 200 บาทถ้วน แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ดีแทค ก็เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมจ่าย 200 บาทนะครับแล้วก็สามารถที่จะให้กับทางร้านเขาดำเนินการได้เลยนะครับ ทรูมูฟ ตัวนี้สามารถที่จะสมัครได้ทุกจังหวัดเหมือนกันนะครับทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศไทย สามารถที่จะดำเนินการสมัครได้เลยนะครับเปิดเบอร์ใหม่ได้เลยย้ำว่าเป็นการเปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับ Flash Sale ก็คือ ราคาแบบสั้นๆลดราคาแบบสั้นๆนะครับราคาพิเศษแบบช่วงสั้นๆเท่านั้นนะครับ ทรูมูฟ ระบบเติมเงินเปิดเบอร์ใหม่นะครับแล้วก็ ดีแทค นะครับเป็นเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับเบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมหรือซื้อซิมมาจากร้านอื่นมาแล้วครับให้ทางร้านเขาดำเนินการสมัครให้เนี่ยร้านเขาจะคิดค่าบริการเพิ่มอีก100 บาทติดต่อร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับทุกสาขาเลยครับ Facebook ค้นหาร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลนะครับมีร้านด้วยนะครับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูล สาขามะนังโทร 0826499917 สาขาควนกาหลงโทร 0987045598 หรือจะติดต่อทางไลน์นะครับติดต่อทางไลน์นั่นก็คือสะดวกและรวดเร็วที่สุดครับทางไลน์ SARAWUT COMPUTER สราวุธคอมพิวเตอร์ SARAWUT COMPUTER ครับสราวุธคอมพิวเตอร์ติดต่อทางไลน์จะสะดวกและรวดเร็วที่สุดรองลงมาก็คือทาง Facebook นะครับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลและหาที่เป็นสาขามะนัง หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับโทร 0826499917แล้วก็สาขาควนกาหลงก็ 0987045598 นะครับสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อได้เลย ถ้าจะให้สะดวกและรวดเร็วที่สุดก็คือทางไลน์ SARAWUTCOMPUTER ครับสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าช่วงระยะเวลาเพียงแค่ 5 วันเท่านั้น 29 พฤศจิกายน 30 พฤศจิกายน 1 ธันวาคม 2 ธันวาคม 3 ธันวาคม 2565 นี้ กับแพ็กเกจโปรโมชั่นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว 30 เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยนาน 30 วันเพียงแค่ 200 บาทเท่านั้น ดีแทค สามารถที่จะเปิดเบอร์ใหม่ได้เบอร์เก่าได้ย้ายค่ายเบอร์เดิมได้ส่วนเบอร์ของ ทรูมูฟ ในระบบเติมเงินจะต้องเป็นการเปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับเปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นถึงจะได้ในราคา 200 บาทแต่ถ้าเป็นเบอร์เก่าเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 260 บาทนะครับแต่มีรหัสในการกดติดต่อร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้เลยครับ นะครับนี่คือช่องทางในการติดต่อของร้านสราวุธคอมพิวเตอร์นะครับ รายละเอียดอื่นๆติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับนี่คือด่วนๆกับแพ็กเกจโปรโมชั่นตอนนี้วันที่บันทึกเทปก็คือวันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 นะครับ 11:30 น.สำหรับวันที่บันทึกเทปครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ